นกเยอะเลยนกบิน นกบินว่อนเลย <coughs> นกบินว่อนเลย นกบินว่อนเลยอ้าวใครเนี่ยลุงต้อยสวัสดีครับ ลุงต้อยสวัสดี <coughs> มาแวะอเมซอนหน่อยครับซื้อชา ชาอเมซอน ตรงนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยง สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบหนึ่งร้อย นี่ก็ร้าน ไส้กรอกหมูพ่นไฟหมู หมูมันน้อยไส้กรอกสารแหนมย่างไส้อั่ว บริการอุ่นร้อน หมูมอ ซื้อหมู ปิ้งต้นตำรับหมูย่างพ่นไฟสี่ไม้ คู่กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ สามสิบเก้าบาท ปกติ ห้าสิบบาท นะครับ
ก็มึงไม่รวย จะคุยด้วยก็เป็นมึงใช่ป่ะ
ไก่ย่างพีรพันธ์ <coughs> อเมซอนครับอเมซอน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  อ่า สูบบุหรี่ ว่าเอ๊ะไปไหน คนขายลอตเตอรี่ไปสูบบุหรี่ ถอยหลังระวังชน ไก่ย่างจีรพันธ์ ได้ยินเสียงไปดูไก่ย่างจีรพันธ์ ไก่ย่างจีรพันธ์ ข้าวเหนียว ไก่ทองทา ไก่ทองไม้ละสิบห้าบาทสี่ไม้หกสิบเจ็ดไม้ร้อยเจ็ดไม้ร้อยห้าสิบ ไก่เนื้อทอง โอ้ยน่ากินมากไก่เนื้อทอง น้ำดื่มน้ำดื่ม น้ำดื่ม
อันนี้ยังมีแถมข้าวอยู่
แวะไก่ย่างธีรพันธ์วันนี้อิ่มอร่อยพร้อมโรตีที่จัดให้แบบฉ่ำๆเพียงแต่ไก่เนื้อทองหรือไก่ทองคำสามไม้คู่กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อปกติห้าสิบห้าบาทพิเศษสี่สิบเก้าบาทไก่ย่าง ชุ่มลิ้น
<coughs>
ตั้งแต่วันที่หกมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้น
เออได้เราตามเรา ในที่เด็กตาม แค่สามสิบลูกนี่แค่สามสิบลูกเองไม่เป็นไร อ่า ครับ
ไก่ย่างจีรพันธ์